สวัสดีครับผมวันนี้ฮะอยู่กันกับเกม TFT นะครับอ่ะเดี๋ยวหยิบมาเป็นซิกนะฮะเจ้านรกกันอีกแล้วดีกว่า ไอเทมออกมาขาวจั๊วเลยครับน่าจะเป็นตัวมาขายเล่นฮะได้มาเป็นน็อกเทิร์นนะฮะตัวเดียวเลยตัวเดียวเพียวๆเก็บไว้ก่อนฮะเผื่อได้ไปคู่กับคาซิกครับและซิกมาอีกตัวหนึ่งอ่ะเจ้านรก และในรอบที่2ครับไอเทมรอบที่2ได้มาแต่ตัวทั้งนั้นเลยฮะทิสซาน่าอ่ะไพครับเป็น assassin นะฮะเฮ้ยแปลกๆเว้ยแปลกๆตัว2รอบเลยอะ ได้เป็นเครดอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเซนน่าแล้วกันเผื่อว่าจะไปทางผู้พิทักษ์นะครับและก็เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยไปเจ้านรก3ตัว เปลี่ยนเป็นหยิบเฮคาริมานะครับเผื่อว่าจะได้ไปทางทหารม้านะครับและเอ้ย ถามจริงนี่คุณจะไม่ให้ไอเทมผมสักชิ้นหนึ่งเลยเหรอฮะโหดูดิครับมันมีแต่ตัวมาทั้งนั้นเลยฮะไอ้นี่ก็ตังแน่นอนครับคือตัวมันเต็มโอ้โห อะไรครับเนี่ยโคตรเกลือกันตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะแม่ง อ่ะไปก่อนแล้วกันนะอัศวินขั้นหนึ่งที่เหลือผมยังไม่ตัดสินใจแล้วกันฮะมีน็อกเทิร์นก็ไป assassin ได้ ไม่ไปดีกว่าฮะเดี๋ยวอาจจะเน้นเจ้านรกไปก่อนฮะเจ้านรกตอนนี้มีเป็นป๊อปปี้2ดาวแล้วก็ตัวมาค่อนข้างเยอะไปทางทหารม้าก็ได้ฮะไปอัศวินก็ได้ไปทางพลปืนใหญ่ก็ได้ฮะซึ่งก็อาจจะทำเป็นผู้พิทักษ์เชื่อมได้เหมือนกันนะครับ โอ้โหไอเทมเขาคือทำไปละติปโกฟนะครับคือไอเทมเราไม่มีเลยมีแต่โกรฟไม่มีติปเลย <laughs> แต่ฝั่งเขาลงมา2ตัวนะฮะเก็บเงินได้10 บาทนะครับก็อาจจะเน้นๆไปทางมังกรนะฮะมา2ตัวแบบนี้ ไอเทมในรอบนี้ครับเดี๋ยวหยิบมาเป็นน้ำตาก็แล้วกันนะฮะซิกขึ้น2ดาวพอดีเอามาคู่กับหมัดก็ได้นะฮะแล้วก็ทหารม้ามา2ตัวเฮคาริมกับเซจูนี่ฮะเดี๋ยวผมว่าผมโละนี่ดีกว่าผู้พิทักษ์ออกนะครับวันนี้ก็อาจจะเจ้านรกกันอีกแล้วนะฮะแต่ยังไม่แน่ใจว่าเจ้านรกอะไรทหารม้ามาเยอะแบบนี้ก็น่าไปทางทหารม้าเหมือนกันนะฮะแต่เครดนี่ตัวเดียวเลย <laughs> ยังไม่2ดาว รอบนี้ครับเจอกับเอท็อก2ดาวนะฮะน่าจะไปทางบรรเทานะแต่ยังไม่เปิดนะครับใส่มาเป็น Infinity Edge แล้วด้วยนะฝั่งเราเก็บรีวาน่าไปแล้วก็ stun เอท็อกลอยไปบนอากาศครับแต่เอท็อกนี่ดูดเลือดได้ฮะฆ่ายากหน่อยแต่ก็เรียบร้อยครับชนะไป ทหารม้า2ดาวนะครับเซจูนี่โอเคสงสัยได้ไปทหารม้ายังไงไม่รู้อ่ะไปแบบนี้ไปก่อนฮะ3เจ้านรกกับทหารม้าขั้นหนึ่ง รอบนี้ครับข้ามไปนะฮะมีดีวาน่าตัวเดียวน่าจะไม่อยู่จอฮะ ไอเทมครับมาเป็นเซจูนี่ตาหลิวนะฮะแต่น่าจะไม่ได้เลือกได้เลือกเป็นคู่สุดท้ายเลย ไอเทมที่เหลืออยู่ครับเดี๋ยวหยิบมาเป็นเฮคาริมก็แล้วกันนะฮะขึ้นเป็น2ดาวได้มาเป็นคาถานะฮะก็ยังไม่แน่ใจว่าทำอะไรเลย <laughs> แต่เอามาเป็นตัวก่อนฮะอย่างน้อยมันก็ทำเป็นล็อกเก็ตได้เหมือนกันนะครับเฮคาริมใส่มาเป็นคาถาวันนี้ก็น่าจะไปทางทหารม้านะฮะ2ดาว2ตัวแล้ว รอบนี้เอาเฮคาริมลงไปฮะจริงๆน่าจะเอาเกรดออกนะฮะผมลืมไปว่าเจ้านรกเนี่ยเปิดประสานแค่2ตัวดันใส่ไปสัก3ตัวซึ่งบอกเลยว่าลืมครับลืมยาวเลยด้วยนะฮะ <laughs> รอบนี้ครับเจอกับผู้พิทักษ์นะฮะซิกโดนไพ่มาลวงครับตีได้ไม่เท่าไหร่ก็แตกพ่ายนะฮะก็เรียบร้อยไปครับ damage ไม่ถึง เอาดอกเบี้ยสักหน่อยดีกว่านะฮะเก็บเงินเงินก็ไม่ได้เก็บไอเทมก็ไม่ค่อยจะมี <laughs> รอบนี้ครับก็มีเลียวน่ามาอีกตัวหนึ่งนะฮะอ่ะหยิบมาไว้ก่อนฮะอัศวินนี่ไม่แน่ใจว่าจะไปได้หรือเปล่า อย่างที่บอกครับว่าลืมจริงๆนะฮะเจ้านรกเนี่ยตั้งแต่ patch ไอเทมแสงเข้ามาฮะเหลือแค่2ตัวนะฮะในการเปิดผสานผมยังสับสนอยู่ <laughs> แต่ก่อนมัน3ตัวเปิดผสานน่ะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับผู้พิทักษ์ครับมีผสานปะทะด้วยนะฮะไอเทมก็มีเป็นวอร์ม็อกกับ Hand of Justice แล้วด้วยนะฮะแพ้ไป โอเคฮะรอบนี้ได้ป๊อปปี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับก็ช่องเต็มนะ <laughs> รอดูฮะไอเทมจะออกมาเป็นอะไรฮะตอนนี้คือในคลังมีแค่ชิ้นเดียวที่เหลือก็อยู่ติดกับฮีโร่กันหมด ถ้ามันออกมาแต่เงินนี่คือโกรธจริงๆด้วยฮะ <laughs> อ่ะมาดูครับได้น้ำตามาอันหนึ่ง และชิ้นที่2ครับได้มาเป็นผ้าคลุมนะฮะไม่ค่อยผิดหวังนะฮะสำหรับคลิปในช่วง 2-7 ค่อนข้างที่จะมีไอเทมนะฮะแต่ในช่วงหลังๆไม่ค่อยมีละพวกหมาป่งหมาป่ามาอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีไอเทมให้หรอกอะตอนนี้ฮะเอาทิศนาลงไปนะฮะได้ damage มาอีกหน่อยนึงจริงๆก็น่าเอาเครดออกอะยังนึกไม่ออก <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมาลองสุ่มหาตัว1บาทกันนะฮะเผื่อว่าจะเจอป๊อปปี้เจอเครดเจอซิกนะฮะได้มาเป็นแบรนด์นะครับก็เผื่อว่าเสริมเวทดีไหมเนี่ยเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะฮะมีแบรนด์มาอีกตัวครับลีวาน่าขายไปแล้วก็สุ่มกันต่อครับได้เคนเนนนะฮะขึ้นเป็น2ดาวกับเครดอีกตัวหนึ่งเครดมันต้องขึ้นว่ะวันนี้เราผ่านม้ามาแรงนะฮะเครดตอนนี้2ดาวผมว่าเดี๋ยวผมพักไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะฮะวันนี้ไม่ค่อยสุ่มเยอะเท่าไหร่ในช่วงแรกๆนะเพราะว่าไม่มีแวว3ดาวเลยนะฮะสำหรับตัว1บาทผมก็ไม่มีช่องด้วยเดี๋ยวพักไว้แค่นี้ครับเก็บดอกเบี้ยไว้สัก2บาทนะฮะซึ่งจริงๆจะขายแบรนด์ก็ได้นะแต่ก็ไม่รู้ว่าซิกจะเก่งหรือเปล่าถ้าเก่งก็จะทำเสริมเวทให้นะครับขึ้น3ดาวหรือเปล่าไม่แน่ใจรอบนี้ก็เจอกับรัตติการนะครับพยายามจะไปมังกรฮะแต่มังกรตัวสุดท้ายยังไม่ออกมาฮะอูเดียใส่ไอเทมมาเป็นทริปโกฟนะครับก็เรียบร้อยไปเพราะว่าซิกได้ตีฟรี มีเฮคาริมมาครับโอเค รอบนี้ครับเดี๋ยวเราไป4เจ้านรกเลยแล้วกันนะฮะ ผมว่าผมจะทำตัวทหารม้าครับอย่างเฮคาริมนะฮะก็ทำให้3ดาวก็เดี๋ยวเราไปสุ่มในช่วงเลเวล6แล้วกันนะฮะ rate ตรงนั้นจะสูงกว่านะครับรอบนี้เจอกับบรรเทาฮะมีเอท็อกไซเป็น Infinity Edge ครับเรียบร้อยแตกพ่ายไปนะฮะก็ไม่น่าจะติดปัญหาอะไรนะแนวหน้าเขาไม่หนาเท่าไหร่ครับในตอนนี้เลียวน่ายังไม่2ดาวนะฮะ นาวติลุสมาอีกตัวหนึ่งนะครับนาวติลุสนี่ผมเก็บไว้นะเผื่อว่าจะทำเป็นเกาะเหล็กนะฮะแล้วก็ทำเป็นอัศวินได้คู่กับป๊อปปี้นะฮะเกาะเหล็กนี่ก็เป็นเร็ววันนี้เราจะเล่นเป็นทหารม้าอยู่แล้วก็เลยเก็บไว้ก่อน โอเคครับเก็บเงินนะฮะเดี๋ยวไปสุ่มเวล6ทีเดียวนะฮะรอบนี้ครับเจอกับปืนใหญ่ฮะแล้วก็มีเป็นผู้พิทักษ์กับปะทะขั้นหนึ่งทริสคาน่าโดดไปล้วงตัวด้านหลังฮะมิสฟอร์จูนก็ skill มาฮะเฮคาริมเราตายไปครับเหมือนว่าไม่ไหวฮะ damage ไม่พออ่ะมีแต่ตัวหนาๆและ item ก็ยังไม่ได้ใส่ด้วยครับฝั่งเขาใส่ item มาแล้วนะฮะ เข้าสู่รอบวงล้อฮะเลือก item เลือกเป็นคู่ที่3เลยไม่รู้ว่าจะเลือกเป็นอะไรเหมือนกันนะฮะแต่ก็มองไว้เป็นแจ็คก็ได้นะฮะแจ็ค item เป็นธนูก็ดีเหมือนกันได้ตีเร็วและยังไงเราก็ไปเกาะเหล็กอยู่แล้วด้วยนะครับวันนี้อยากเล่นเกาะเหล็กสัก3ตัวเน้นๆถึกไปฮะวันนี้เราจะไม่เน้นเจ้านรกนะครับเพราะดูๆแล้วเนี่ยทหารม้ามาแรงก็น่าจะเป็นทหารม้ากับเกาะเหล็ก บอกว่าไม่เน้นเจ้านรกนี่คือเจ้านรกมา <laughs> เครดครับมาอีก2ตัวนะฮะส่วนธนูของแจ็คเนี่ยทำเป็นกุนซูก็ได้นะฮะได้ตีเร็วหรือไม่ก็ทำเป็นลูนานเฮลิเคนไม่ก็ item เพิ่มระยะครับก็มีประโยชน์อยู่นะฮะ เจ้านรกวันนี้ก็จะเน้นแค่เคล็ดนะครับแต่ก็ไม่ได้สุ่มหาหรอกได้เท่าไหนก็เท่านั้นแหละฮะแต่เดี๋ยวจะเน้นไปทางแจ็คไปทางก่อนเหล็กไปทางเฮคาริมแทนนะฮะรอบนี้ก็เจอกับเจ้านรกเลยครับแล้วก็ใส่สัญลักษณ์มาด้วยนะอาจจะไปทาง full เจ้านรกก็ได้เลยครับตอนนี้ฮะฝั่งเราไม่มี damage เท่าไหร่ฮะแจ็คผมยังไม่ได้เอาลงไปนะฮะเพราะว่านาติลุสนี่ยังไม่ขึ้น2ดาวด้วยก่อนเหล็กมันก็ยังไม่เปิดด้วยนะครับรอบนี้ก็แพ้ไป item ครับเดี๋ยวเราหยิบมาให้แจ็คนะฮะก็น่าจะเป็น item ตีครับเป็น item เพิ่มระยะการโจมตี2ช่องเลยแล้วมันก็บวกความเร็วในการโจมตีด้วยนะฮะโอเคตอนนี้ครับมีเป็นลูลูมาแต่ไม่น่าจะทำเดี๋ยวลงเลเวลดีกว่าแล้วก็ใส่แจ็คลงไป ต้องการ damage มากครับแล้วก็เดี๋ยวใส่นาวติลุสฮะลงไปขั้นหนึ่งนะครับได้ก่อเหล็กมาขั้นหนึ่งเจ้านรกแค่ขั้นเดียวก็น่าจะพอนะฮะ อย่างที่บอกไปครับคือวันนี้เราจะไม่เน้นเจ้านรกครับอาจจะทำแค่ขั้นเดียวฮะเอาป๊อปปี้มาเอาเคล็ดมานะฮะแต่ก็ยังอยากใช้เคนเนนอยู่ฮะยังอยากมี stun อยู่ยังอยากใช้ทริสทาน่าอยู่ให้ตีฟรีรอบนี้เราก็เจอกับผู้พิทักษ์ครับไปยืนออกันอยู่ที่ไอริเลียนะฮะตีไม่เข้าด้วยก็แพ้ไปนะฮะไอเทมให้แจ็คผมก็ยังไม่ได้ใส่ โอเคครับไอเทมให้แจ็คฮะทำเป็นกุนซูก็ได้แต่คาถามันอยู่ที่เฮคาริมตอนนี้ที่พอทำได้ก็ลาซิเปอร์นะฮะซึ่งก็น่าสนใจครับแจ็คนี่ก็ตีเร็วอยู่แล้วฮะน่าจะติดคริและก็เจาะเกาะได้บ้างฮะและก็เดี๋ยวทำเป็นเพิ่มระยะให้ด้วยส่วนไอเทมชิ้นสุดท้ายฮะน่าจะต้องหาดาบมาเป็นไอเทมให้แจ็คเนี่ยยืนได้นานๆนะฮะก็เป็นไอเทมดูดเลือด ไม่มีดาบเลยครับต้องไปลุ้นในวงล้อฮะ 4-3 4-4 ทริสทาน่าตอนนี้มาอีกตัวฮะไม่เอาละผมไปป๊อปปี้ดีกว่าเอาอัศวินมาสักขั้นหนึ่งนะฮะส่วนเคนเนนครับใช้ไปก่อนนะฮะอยากได้ตัว stun ครับเดี๋ยวมาลองสุ่มหาตัวเฮคาริมไม่ก็เซจูนี่กันสักหน่อยนะฮะได้เซจูนี่มาอีกตัวหนึ่ง วันนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเฮคาริมฮะน่าจะพอสุ่มเจอบ้างนะครับเฮคาริมฮะขาดอีก4ตัวครับ และก็เซจูนี่ฮะอีก3ตัวใกล้จะ3ดาวแล้วนะฮะ นาวตีลุสครับขึ้นเป็น2ดาวเดี๋ยวผมขอสุ่มต่ออีกหน่อยนะฮะแล้วก็เจอเป็นเคนเดนครับหยิบมาไว้ก่อนฮะเผื่อเป็น4เจ้านรกถ้าเคนเดนได้3ดาวนะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับผู้พิทักษ์ครับมีเป็นปะทะแจ็คตอนนี้เพิ่มระยะแล้วก็แบบว่าตีฟรีได้อะตีได้แบบในระยะไกลครับไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆครับคือเจาะเกาะด้วยฮะตีแรงด้วยขาดอย่างเดียวฮะตอนนี้คือไม่มีไอเทมดูดเลือดให้กับแจ็คนะฮะคือถ้าโดนตีเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นนะฮะแจ็ค ไอเทมในรอบ 4-2 ฮะออกมาเป็นเสื้อนะครับไม่มีดาบฮะน่าเสียดายซึ่งเสื้อนี้ก็เอาไปทำล็อกเก็ตได้นะแต่ผมว่าผมเอาหมัดดีกว่าล็อกเก็ตเราน่าจะมีแล้วนะฮะทำอันเดียวก็น่าจะพออ่ะเดี๋ยวเอาหมัดฮะเผื่อว่าไปทาง Hand of Justice ให้กับแจ็คดูดเลือดได้เหมือนกันนะถ้า ดาบไม่ออก โอเคครับได้เคล็ดมาเป็น2ดาว2ตัวนะฮะแล้วก็ป๊อปปี้ครับ เอามาไว้ก่อนฮะไหนๆก็ใช้ละและแจ็คครับขึ้นเป็น2ดาวโอ้โหสุดยอด สบายแล้วฮะตอนนี้คือมีตัวเล่นละมีตัวแบกละส่งกันต่ออีกสักหน่อยดีกว่าฮะ เคนเนนไม่มีช่องลงเดี๋ยวขายป๊อปปี้ไปแล้วกันนะฮะป๊อปปี้ผมว่าไม่ค่อยเก่งอ่ะทำ3ดาวไปก็ไม่คุ้มนะฮะเคนเนนยังพอที่จะ stun ได้นานขึ้นซึ่งถ้า3ดาวฮะก็อาจจะไปทาง4เจ้านรกเลยครับรอบนี้ฮะเจอกับบรรเทาฮะไอเทมไปกองกันอยู่ที่เอท็อกหมดเลยนะครับซึ่งก็ทำเป็นกองทหารขั้นหนึ่งฮะใส่เป็นกาเวนและในตอนนี้ฮะแจ็คกระโดดไปด้านหลังครับไปตีดวาลัสครับเรียบร้อยครับ มาอีกแล้วครับป๊อปปี้ฮะขายมาขายมา <laughs> ว่านับดูแล้วครับมันไม่มีที่ให้เจ้านรกนะฮะผมว่าน่าจะขายเจ้านรกไปและเดี๋ยวเราจะลงเซจูนี่ไปแทนนะครับลองไปดูว่าเอาเคนเนนออกจะเล่นได้ไหม ตอนนี้เราจะไม่มีตัวล้วงแล้วฮะก็ดันจากด้านหน้าเอาเลยครับเคนเดนนี่ปกติไปล้วงไปทำ stun เป็นกลุ่มนะฮะอันนี้ทำ stun ได้แค่ตัวแนวหน้านะและในรอบนี้ครับเจอกับรัตติการนะฮะมีแอสใส่ไอเทมมาเป็นเพิ่มระยะกับ Giant Slayer นะฮะแต่ไม่มีผสานคนยิงนะฮะน่าจะรอเป็นอาฟิออสนะครับเรียบร้อยฮะชนะไป ไอเทมในวงล้อฮะมีดาบอยู่ที่เร็วนะครับ เร็วก็ต้องใช้แต่ถ้าได้มาก็คงจะต้องขายเร็วทิ้งนะฮะ อ้าวดาบหายแล้ว <laughs> งั้นเดี๋ยวเอาเป็นผ้าคลุมก็ได้ฮะที่บ้านมีผ้าคลุมอันหนึ่งนะฮะก็ทำเป็น Dragon Claw นะฮะ โอ้โหหายแก Dragon Claw ของผมไม่มีทางเลือกฮะได้มาเป็นธนูครับเอาไปคู่กับอะไรยังไม่รู้เลย ธนูนะฮะก็ทำเป็นกุนซูได้นะครับแต่ให้แจ็คนี่แจ็คตอนนี้อยากได้ไอเทมแบบว่าฟื้น HP อ่ะก็เนี่ยฮะ Hand of Justice นะครับดีกว่าส่วนคาถาที่เฮคาริมนะครับอาจจะทำเป็นล็อกเก็ตนะฮะไม่ก็ทำเป็น Ionic Spark นะครับได้เหมือนกันนะฮะได้2อย่าง ผมยังไม่ตัดสินใจกันแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรอไอเทมอีกรอบหนึ่งนะครับมันจะมีรอบ keep item อีกรอบหนึ่งสุ่มตัวกันสักนิดหนึ่งเผื่อว่าจะเจอเฮคาริมนะครับเจอเป็นนาวติลุสแทนก็ดึงมาไว้ก่อนฮะรอบนี้ก็เจอกับผู้พิทักษ์นะครับไอเทมของลูเซียนเนจัดเต็มแล้วนะฮะแต่แจ็คก็ไปล้วงครับเรียบร้อยฮะซึ่งในตอนนี้แจ็คยังดูดเลือดได้ไม่แรงเท่าไหร่ต้องรอเก็บ stack ไปก่อนฮะ Hand of Justice นี่ต้องรอ4รอบนะถึงจะใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะเงินอย่างเยอะเลยเดี๋ยวมาสุ่มกันสักหน่อยแล้วกันนะครับเจอเป็นเคล็ดขาดอีก2ตัวฮะเกล็ดจะ3ดาวนะฮะและก็เคล็ดอีกตัวหนึ่ง อ่ะป๊อปปี้ไม่ต้องทำป๊อปปี้ไม่ต้องทำเอาเคล็ดมาเคล็ดทหารม้านะครับทหารม้าตอนนี้3ตัวและตัวที่4ก็มาครับเป็นเร็วนะครับโอเคน่าจะต้องขาย อะไรดีวะเนี่ยเคล็ดจะ3ดาวนาวติลุสแล้วกันนะฮะมันต้องเลือกฮะเคนเดนนี่ก็ผมยังดองไว้อยู่ <laughs> ผมลืมไปเลยนาวติลุสมาอีกแล้วครับผมว่านาวติลุสนี่ผมไม่ทำแล้วกันนะ3ดาวเดี๋ยวทำแค่เฮคาริมกับเซจูนี่ฮะที่เป็นตัว2บาทขึ้น3ดาวน่าจะพอนะฮะและในตอนนี้ครับเครดขึ้นเป็น3ดาวเรียบร้อยครับรอบนี้ก็เจอกับผู้พิทักษ์ครับแจ็คดูดเลือดได้แล้วฮะสบายเลยครับแบบนี้ฮะไปเร็วด้วยครับมีโอกาสเจาะเกราะได้ด้วยฮะว่าหลาดเข้าตายไปนะครับดันไปถึงแนวหลังได้แล้วฮะชนะไป โอเคครับได้เพลทขึ้น3ดาวมาอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็กาลิโอนี่เก็บไว้เผื่อว่าจะไปอัศวินขั้น2แทนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มตัวกันต่อฮะ นาวติลุสครับมาอีกแล้วฮะโอ้โหถ้าเก็บไว้ตั้งแต่แรกนี่คือน่าจะเกือบ3ดาวแล้ว ไอเทมรอบนี้ครับมาเป็นคาถานะฮะโอ้โหคาถา2อันเลยว่ะและคือไม่ได้เล่นเวทนะฮะได้กุนซูมาให้กับตัวตีตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นเคล็ดนะฮะนาวติลุสครับมาอีกแล้วฮะมาอย่างทีเลยเซจูนี่มาโอเคเคนเดนครับลืมซะตั้งนานฮะมัวแต่ขายตัวอื่น นาวติลุสครับ2ดาว2ตัว เต็มคลังไปหมดแล้วฮะตอนนี้มีแค่กาลิโอฮะที่พอจะขายได้นะฮะ นาวติลุสอีกแล้วอ่ะมาอย่างทีเลยฮะนาวติลุสครับจะ3แล้วฮะแล้วคือดูตัวจะ3ดาวดิ3ตัวฮะรอขึ้นอยู่ ก็เดี๋ยวต้องสุ่มหาให้มันเจอฮะให้มันโล่งๆช่องบ้างครับรอบนี้ฮะเจอกับเจ้านรกครับไอเทมไปกองกันอยู่ที่ทริสนาหมดเลยฮะและทริสนาตอนนี้ยิงฟรีครับแจ็คเราตายเรียบร้อยฮะแบบนี้แพ้ไปทริสนายิงแรงอยู่นะฮะเพราะว่าเขามีสัญลักษณ์เป็นปืนใหญ่ อ่ะมาเซจูนี่ครับ <laughs> โอ้ยเต็มคลังไปหมดแล้วสักตัวเหอะสักตัวครับมาแล้วฮะเซจูนี่ครับ3ดาวเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะคือจริงๆเนี่ยอยากให้เฮคาริม3ดาวนะเพราะว่าเฮคาริมฮิวตัวเองได้นะฮะหาไอเทมแทงๆให้หน่อยก็สบาย รอบนี้ครับเจอกับบรรเทานะฮะมีเป็นดาเว่น2ดาวเลยฮะไอเทมใส่เป็นติฟโกฟซึ่งแน่นอนฮะน่าจะตีฟรีครับแต่ฝั่งเราก็เจาะได้เร็วนะฮะมีเป็นแจ็คเจาะเกราะให้เวลคอตยิงแสงมาฮะแจ็คยังพอตีดูดเลือดกลับคืนมาได้เหมือนกันนะฮะเซจูนี่เอาจริงๆนี่ก็หนานะฮะแต่ไอเทมป้องกันนี่ผมว่าผมจะไปเปให้กับเฮคาริมนะฮะเพราะว่าเฮคาริมนี้ฮิวตัวเองได้ อ่ะมาหาเฮคาริมสักหน่อยฮะเจอนาวติลุสครับขาดอีกตัวนึงฮะนาวติลุสครับ จนได้ครับ3ดาวจนได้นาวติลุสแต่เฮคาริมนี่คือเหงามากเลยฮะไม่ค่อยมีเลยอ่ะขาดอีกตัวนึงครับเรียบร้อยโอเค เอาไปฮะล็อกเก็ตครับแล้วก็จัดวางตัวติดๆกันหน่อยฮะเอาเกราะนะครับส่วนไอเทมชิ้นต่อไปฮะเดี๋ยวทำให้เฮคาริมนี่ถึกจัดๆไปเลย มองไว้ก็ Ionic Spark ฮะเอามากันเวทได้นะครับแล้วก็ทำช็อตศัตรูได้ส่วนในรอบนี้ครับเราเจอกับผู้พิทักษ์ครับวิโลแบร์ stun กันทั้งทีมฮะแต่ฝั่งเขายังเจาะใครไม่เข้าฮะคือหนามากฮะถ้าไม่มีไอเทมที่ burn ตาม HP ฮะน่าจะสบายๆครับแจ็คตอนนี้ก็ตีฟรีฮะตีจากระยะไกลแนวหน้าของเราเริ่มไม่ไหวแล้วครับตายไปทีละคน2คนฮะแต่แจ็คยังยืนได้ฮะยังทำ damage ได้อยู่และก็เก็บตัวด้านหลังได้แล้วฮะเรียบร้อยชนะไป โอเคเลยฮะมีสัญลักษณ์เกาะเหล็กอยู่นะครับเดี๋ยวเราเอาสัญลักษณ์เกาะเหล็กดีกว่าเป็น4เกาะเหล็กนะฮะแล้วก็ทหารม้า4เช่นกันที่เหลือก็เป็นอะไรก็ได้ฮะเจ้ารกจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะเพราะว่าตายเกิดตอนนี้คือไม่ค่อยสำคัญแล้วแล้วก็ตีเร็วเจ้ารกได้แค่เคล็ดนะฮะที่น่าจะมี damage หน่อย เพราะงั้นเดี๋ยวเราเอาสัญลักษณ์เนี่ยฮะให้กับเฮคาริมไปนะฮะมันจะได้เลือดมาหน่อยนึงนะฮะ150และเกาะเหล็กครับมันได้กันทั้งทีมอยู่แล้วฮะและเดี๋ยวเราทำเป็น Ionic Spark นะฮะได้ต้านเวทให้กับเฮคาริมสักหน่อยหนึ่งน่าจะดีที่สุดนะเท่าที่ดูตอนนี้คือไม่มีอะไรดีเท่า Ionic Spark ให้กับเฮคาริมละ ส่วนไอเทมชิ้นสุดท้ายฮะมันเป็นไอเทมเวทไม่ก็ไอเทมสายตีเป็นกุนซูนะฮะถ้ากุนซูก็น่าจะให้เคล็ดไปแต่เคล็ดตอนนี้คือไม่ค่อยมีอะไรอ่ะแต่จะให้ตัวอื่นไปก็ไม่รู้ว่าจะ work ไม่ work ครับเพราะว่าตัวอื่นนี่ก็เป็นตัวตีซะมากกว่าฮะส่วนในรอบนี้ครับเจอกับเจ้านรกครับทิชาน่าตายไปอย่างรวดเร็วฮะสบายแล้วแต่เรายังโดน burn อยู่ฮะโดนเคนเนนฝั่งเขาที่มีโมเรโลนามิคอนฮะ burn อยู่นิดหน่อยทำให้ heal ไม่ค่อยขึ้นฮะแต่ก็เรียบร้อยครับชนะไป จริงๆเราทำหวนคืนก็ได้นะเอาป๊อปปี้ออกนะฮะแล้วก็ใส่เทรสลงไปแต่ไหนๆมีเจ้านรกแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวทำกุนซูให้แล้วเครดนี้ก็ damage กายภาพน่าจะ work สุดนะฮะถ้าเทียบกับตัวแท้งที่เหลือทั้งหมดนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเวล7ฮะใส่เป็นเปลวได้ทหารม้าแบบ full กับเกาะเหล็กแบบ full นะฮะแล้วก็เครดครับเลื่อนลงมาทำ item เป็นกุนซูที่เหลือก็น้ำตาไม่รู้จะให้ใคร เก็บไว้ก่อนฮะเผื่อมันมีอะไรให้ผสมในวงล้อหลังๆก็ยังพอมีไอเทมเล็กๆอยู่นะฮะรอบนี้ก็เจอกับผู้พิทักษ์ครับกาลิโอโดนเจาะเกราะแล้วฮะน่าจะยืนได้อีกไม่นานครับแต่ฮิวขึ้นมาฮะโอ้โหตายไปอยู่ดีเข็ดของเราตอนนี้ก็ไปตีตัวแนวหลังแล้วฮะวิ่งเร็วกว่าแจ็คหน่อยนึงเพราะว่ามีทหารมาครับแต่แจ็คกระโดดได้ครับเรียบร้อย <laughs> ยังไงแจ็คก็แบกนะ ไอเทมครับเป็นกุนซูอีกอันหนึ่งนะฮะโอ้โห สองอันเลยเมื่อกี้เป็นไงบ้างฮะเคล็ดได้ดีอยู่ เนี่ยฮะที่เหลือก็ลงเวลรัวๆฮะทำเป็นอัศวินขั้น2ก็ได้นะทำเป็นเจ้าลก4ตัวก็ได้เหมือนกันนะฮะมันเหลือ2ที่สุดท้าย รอบนี้ครับเจอกับผู้พิทักษ์ครับวีโลแบกกระโดดมา stun ไปโดนกันแทบทุกคนฮะและก็ฝั่งเขาครับมีเป็นนักสู้ด้วยฮะจากตาสัญลักษณ์ครับอยู่ที่อาร์คชานซึ่งตอนนี้ตีฟรีมากๆครับลูเซียนนี้ก็ตีฟรีฮะแต่ตอนนี้แจ็คเริ่มไปสกิดแล้วฮะไปแล้วครับเรียบร้อยฮะลูเซียนแตกพ่ายไปแจ็คเรายังยืนได้อยู่ฮะตีดูดเลือดได้ครับ โอ้ damage เครดก็อันดับ2นะฮะถ้าได้แบบว่าไอเทมตีดูดเลือดอีกสักอันหนึ่งก็น่าจะดีแต่ตอนนี้โหลดได้ดีกว่า <laughs> เผื่อว่าเอาไว้หาตัว5บาทนะฮะทำเป็นอัศวินขั้น2แล้วก็ไปนี่ก่อนแล้วกันนะฮะรัตติการขั้น1เอาไปล้วงฮะ รอบนี้ครับเจอกับเจ้านรกครับด้านหน้ามีเป็นเคนเนน3ดาวใส่เป็นโมริโลวิคอนนะฮะ burn กันไปหมดเลยนะฮะด้านหน้าแล้วเหมือนว่าจะฟรีฮะไม่มีใครตีเคนเนนเท่าไหร่ฮะ skill มารอบที่2ครับส่วนไดนาที่ใส่ลงไปฮะก็ไปล้วงทีโมฮะแล้วก็เป็นตัวล่อก็ดีอยู่นะฮะเอามา stun ไว้ชั่วคราวครับอ้าวโหแจ็คตอนนี้เป็นแมวฮะดูดเลือดกลับมา ทิชาน่าโหนดหนีไปซะก่อนทำให้แจ็คครับต้องไปตีทีโมแตกพ่ายไปฮะทีโมกลับมาเกิดใหม่ก็ตายฮะไม่ได้ระเบิดเหลือแค่ทิชาน่าตัวสุดท้ายฮะไล่จับตัวยากเย็นจริงๆโอเคฮะทีมทีโมนี่คือหมดปัญหาแล้วฮะโมริโลเนวิคอนนี่คือน่ากลัวมากเลยอ่ะลงเวลรัวๆฮะเดี๋ยวรอเวล9อาจจะไปเจ้าลกขั้น2นะฮะ รอบนี้ครับเจอกับผู้พิทักษ์ครับกาลิโอไอเทมจัดเต็มมากหนามากนะฮะมาดูฮะว่าแจ็คจะตีได้เร็วแค่ไหนฮะเจาะได้เร็วแค่ไหนครับเรียบร้อยฮะแท็กไพ่ไปแล้วฮะกาลิโอลาสวิปเปอร์นี่คือสุดจริงๆฮะเอามาเจาะก่อนและแจ็คตีเร็วอยู่แล้วด้วยนะฮะไม่ต้องใส่เป็น Infinity Edge มาเพิ่มโอกาส Critical นะฮะ โอเคครับหายไปอีกหนึ่งทีมนะฮะตอนนี้ก็เหลือแค่2ทีมสุดท้ายละ และทีมสุดท้ายครับเหลือ10แต้มฮะอ้าว-4เรียบร้อยจบแล้วฮะ อิ่มเอมครับวันนี้3ดาว4ตัวถึงแม้ว่าต้นเกมฮะไอเทมจะไม่มาให้เลยฮะ3รอบแรกคือผมเห็นละแววแพ้มาแต่ไกลแต่ต้องลองดูฮะต้องลองดู <laughs> โอเคครับวันนี้เราทำเป็นแจ็คขึ้นเป็น2ดาวนะฮะก็แบกได้ละตัว4บาทคือ2ดาวสบายละมันจะตายยากขึ้นหน่อยนะสำหรับ2ดาวมี HP ขึ้นมานิดหนึ่งมี damage ขึ้นมาหน่อยและไอเทมใส่ครบ3ชิ้นฮะก็มีประสานเสริมถึกให้อีกฮะให้แจ็คนี่ตายยากขึ้นฮะก็คือกอเหล็กและก็อัศวินฮะถึงแม้ว่าอัศวินจะขั้นเดียวจริงๆอยากทำเป็นขั้น2ด้วยจะทำให้ทั้งทีมฮะถึกขึ้นมามากกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับก็วันนี้ฮะไม่ค่อยเน้นตัว1บาทเท่าไหร่เพราะดูแล้วเนี่ยไม่ค่อยเห็นแววอยากจะไปสุ่มตัวทหารม้ามากกว่านะฮะแล้วก็พอดีแจ็คมาเลยได้ไอเดียจัดไปเลยนะฮะก่อเหล็กพร้อมกับสัญลักษณ์ก็คือก่อเหล็กแบบ full เลยนะครับถึกมากๆเลยซึ่งจุดอ่อนก็คงไม่พ้นพวก True Damage ฮะอย่างโมริโลเนคอนอย่างซันไฟเคฟอย่างนูนูหรือไม่ก็เคลนะฮะอ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกขึ้นมาด้วยฮะขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ